สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับผม อยู่กับผมจักรินรถมือสองครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ มาลงขายนะครับ Toyota Corolla Altis ครับผม คันนี้ปี 2011 ครับ <coughs> ขายตามสภาพนะครับผม 75,000 รวมส่งนะครับ ไม่เกิน 400 โลส่งให้ฟรีครับผม เนี่ยครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 นะครับคันนี้นะครับ ทดลองขับมาแล้วประมาณ 200 กิโลนะครับผม ก็โอเคนะครับผม ช่วงล่างแน่น เพราะว่าคันนี้เจ้าของเขาทำช่วงล่างมาใหม่นะครับ แล้วก็เกียร์ดี แอร์เย็นคันนี้นะครับ ภาษีขาดเดือนสิงหา ล้อแม็กก็ใหม่นะครับผม ตัวนี้พี่น้องท่านใดที่ยังไม่มีรถใช้ก็แนะนำคันนี้เลยนะครับผม 75,000 รวมส่งให้ถึงหน้าบ้านครับผม ไม่เกิน 400 โลนะครับ ฟิล์มติดแล้วนะครับผม <coughs> เจ้าของเขาก็ดูแลดีนะครับคันนี้นะครับ นี่ก็ถ้าพี่น้องท่านใดที่ต้องการรถสภาพราคาประมาณนี้นะครับผม ก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็นรถปี 2011 นะครับ เครื่องยนต์ดูโอนะครับคันนี้ เกียร์ออโต้แท้ครับ ก็สีสวยก็เลยกันนะครับผม ผมก็ว่าสีมันโอเคนะคันนี้นะครับ สีขาวมุกนะครับผม กุญแจรีโมทหรือเปล่าเนี่ยนะครับผม กุญแจมีกุญแจรีโมทนี่ครับ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม กับท่านที่ยังไม่มีรถใช้ครับผม สนใจก็โทรมานะครับ ก็ขายแค่ 75,000 นะครับผม คันนี้ 75,000 ครับ แต่ดังนะครับผม นะครับ <coughs> เครื่องยนต์ดูโอนะครับ นะครับผม รถปี 2011 นะครับ อดีตเคยเป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายมานะครับคันนี้ครับ ย้ำนะครับผมเคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมีปัญหานะครับ เอาไปส่งแล้วบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นแท็กซี่ ไม่เอาหรอกอะไรประมาณนี้ไม่ได้นะครับผม ต้องถามข้อมูลทุกครั้งนะครับผม ก่อนที่จะซื้อรถนะครับผม <coughs> นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้เครื่อง 1,600 นะครับ นี่ ตอนนี้เป็นรถบ้านแล้วนะครับผม ปลดจากป้ายเหลืองเป็นป้ายดำเป็นรถบ้านแล้วนะครับผม ตั้งราคาไว้ที่ 60,000 ประทานโทษ 75,000 รวมส่งไม่เกิน 400 โลนะครับ ส่วนคันดำคันนั้น 69,000 นะครับ ต่อภาษีให้รวมส่งให้นะครับ คันดำนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผมนะครับ ถ้ายังไม่มีรถใช้ก็โทรมานะครับผม เครื่องดีแน่นอน คันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ เจ้าของเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับผม เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ มีชนท้ายมาคันนี้นะครับ บอกไว้ก่อน มีชนท้ายมานะครับ มีชนท้ายมา นี่เครื่องประมาณนี้นะครับผม สะอาดนะ คันนี้ก็ถือว่าเขาดูแลดีมากนะครับผม นะครับ น้ำยาหล่อเย็นด้วยนะครับผม น้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่องอะไรเขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับคันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่คันที่สวยเลยนะครับ 75,000นะครับคันนี้ ฝากไว้ด้วยครับผมกับจักรินรถมือสองครับ ดูรถที่บ้านแต้ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับผม เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 เพิ่งมาถึงบ้านนะครับผม โอ้ ชอบแต่แม็กนี่สวยมากเลยนะครับผม รถมีชนท้ายมานะครับผม ตรงนี้ไปเก็บงานเอาเองเด้อ <coughs> อันนี้รวมส่งให้นะครับผม รวมส่งให้นะครับ ไม่เกิน 400 โล ไม่เกิน 400 โลส่งให้ฟรีนะครับผม นะครับ ไม่ต้องมัดจำเราก็ส่ง แต่ว่าต้องคุยกันก่อน ในกรณีที่ผมส่งแค่ไม่เกิน 400 โลนะ ถ้าเลยนั้นผมจะคิดค่าส่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็ในกรณี 400 โลไม่ต้องมัดจำผมก็ได้ แต่จะบอกว่าเวลาผมไปส่งนะครับ ลูกค้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แต่ต้องจ่ายให้ผม 5,000 บาทนะครับ ในกรณีเก็บงานนะครับผม ในกรณีเก็บงานแบบนี้นะครับผม ต้องจ่ายเองนะครับผม เราไปทำเอาเอง ผมไม่ได้ทำให้ ผมไม่รับทำนะครับผม ผมขอขายตามสภาพนี้เลยนะครับ ลูกค้าไปเก็บงานเอาเองนะครับผม บอกไว้ก่อนครับ <coughs> คันนี้ 69,000นะครับผม คันดำ 69,000 ต่อภาษีให้รวมส่งให้นะครับ คันนี้ครับผม ไม่เกิน 400 โล ส่งให้เหมือนกันนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับท่านใดที่จะซื้อรถนะครับผม หาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ หรือโทรมาสอบถามกันได้นะครับ นะครับ ไม่ต้องมัดจำเราก็ส่งให้ แต่ต้องยืนยันบัตรประชาชนให้ผมนะครับผม ถ้าผมไม่เห็นบัตรผมไม่ส่งนะครับ ฝากไว้ก่อนนะครับ 0933736126 ครับ ดูรถที่บ้านแต้ ตำบลธาตุ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ